สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อักษรออนเลิร์น วันนี้ก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของสระกันไปพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแจกรูปคำแบบตรึงสระหรือการประสมคำในสระต่างๆของภาษาไทย ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนได้เรียนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นสระอาสระอีสระอือสระอูสระเอหรือสระโอนะคะอา อี อือ อู เอ โอเนี่ย ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้อง จดจำสระต่างๆเหล่านี้ได้อย่างครบถ้วนแน่นอนแล้ว ทีนี้เนี่ยวันนี้ครูจะทบทวนความรู้ของพวกเราทั้งหมดเลยค่ะที่ได้เคยเรียนกันไปในเรื่องของการประสมคำกับสระต่างๆนะคะทั้งสระอาสระอีสระอือสระอูและสระเอแล้วก็สระโอเนี่ย ด้วยการทำแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยครูจะ พานักเรียนทุกคนมาทำแบบฝึกหัดเรื่องการประสมคำในสระต่างๆเหล่านี้ทั้ง6สระนี้ แต่ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด ครูจะขออนุญาตทบทวนความรู้เรื่องของการประสมคำสักเล็กน้อยค่ะ เอาแบบคร่าวๆเนาะเพราะว่าครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเข้าใจเรื่องสระเหล่านี้แล้วแหละเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางคนที่ลืมไปบ้างว่าการประสมคำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ การประสมคำก็คือการที่เรานำพยัญชนะ ซึ่งในที่นี้ก็คือพยัญชนะต้น มาประสมกับสระ เอาพยัญชนะต้นมาประสมกับสระ ให้เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมา คำที่เกิดขึ้นมาใหม่ จะถือว่าเป็นคำที่เกิดจากการประสมคำในสระนั้นๆ ครูขอยกตัวอย่างเช่นการประสมคำในสระอา คำว่า กอ ซึ่งเป็นพยัญชนะต้น บวกกับสระอา กอบวกอาเป็นกา กออากา คำที่เกิดขึ้นมาใหม่คือคำว่ากาเนี่ยซึ่งอาจจะหมายถึงกาน้ำก็ได้หรือว่านกสีดำที่เราเรียกว่าอีกาก็ได้เนี่ยนะ มันเกิดจากการประสมของพยัญชนะคือกอไก่ และสระคือสระอานะคะกออากา กออากา ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากาคือคำที่เกิดขึ้นจากการประสมคำแล้วก็อย่างที่ครูเคยสอนพวกเราไปนั่นก็คือคำในภาษาไทยเนี่ยโดยพื้นฐานจะต้องมีพยัญชนะต้นกับสระนะคะวรรณยุกต์มีก็ได้ไม่มีก็ได้ตัวสะกดมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้ามันมีอาจจะทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองเมื่อเราทบทวนความรู้เรื่องของการประสมคำพอสมควรแล้ว ครูจะพาพวกเรามาทำแบบฝึกหัดเหล่านี้กัน ครูกำหนดโจทย์ให้ว่ารูปด้านซ้ายมือตรงนี้ครูชี้ลูกศรลงตรงนี้นะรูปด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูปเด็กสองคนถือลูกโป่งอยู่ ในลูกโป่งนั้นก็จะมีคำในภาษาไทยต่างๆเยอะแยะมากมายเลย แต่ทีนี้เนี่ยครูกำหนดโจทย์ให้ว่าคำที่ประสมด้วยสระอาจะต้องระบายสีแดงเราลองมาทำไปพร้อมๆกันดีกว่า โจทย์บอกว่าคำที่ประสมด้วยสระอาจะต้องระบายสีแดง เราลองมาอ่านออกเสียงคำที่อยู่ในลูกโป่งไปพร้อมๆกันก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเรามาทำแบบฝึกหัดร่วมกัน เริ่มจากด้านซ้ายมือนะคะคำแรกสี ออกเสียงพร้อมกันค่ะออกเสียงพร้อมกันค่ะนักเรียน สี สี มือ มือ ลา ลา ปู ปู เห เห ชี ชี โต โต ขา ขา รี รี อีกครั้งหนึ่งค่ะ ออกเสียงรอเรือให้ชัดเจน รี รี เท เท ดู ดู คือ คือ โบ โบ หู หู และคำสุดท้ายค่ะ นา นา โอเคค่ะ คราวนี้เรามาระบายสีคำที่ประสมด้วยสระต่างๆไปพร้อมๆกัน คำแรกโจทย์บอกว่าคำที่ประสมด้วยสระอาเนี่ยจะต้องระบายสีแดง ดังนั้นเมื่อเรามาดูแล้วคำที่ประสมด้วยสระอามีอยู่ทั้งหมดกี่คำเอ่ยลองดูไปพร้อมๆกัน คำแรกแน่นอนคือคำว่าลา เพราะว่าอะไรนี่ไงลาเห็นไหมคะลาใช้สระอา อีกคำหนึ่งเหลือบไปทางด้านขวามือนิดนึงนั่นก็คือคำว่านานั่นเองค่ะ นาก็ใช้สระอาเป็นคำที่ประสมในสระอาก็ระบายสีแดง มีอีกไหมมีอีกคำหนึ่งมีอีกคำหนึ่งใกล้ๆกับคำว่าลาคือคำว่า อะไรนะคำว่าขานั่นเองคำว่าขาก็เป็นคำที่ประสมด้วยสระอานั่นเอง คราวนี้โจทย์อีกข้อหนึ่งบอกว่าคำที่ประสมด้วยสระอีให้ระบายสีฟ้า สระอีให้ระบายสีฟ้า มองแวบแรกเลยซ้ายมือสุดแน่นอนเป็นสระอีคือคำว่า สีนั่นเอง สีแบบดินสอสีอะค่ะสีเป็นสระอี มีอีกไหมอีกคำหนึ่งคือคำว่าอะไรคะอยู่ด้านบนหน่อยด้านขวามือด้านบนคือคำว่า รี รีรีรีรอเรือสระอีรี อีกคำหนึ่งค่ะขยับลงมาอยู่ใต้คำว่ารีนิดนึงคือคำว่า ชีนั่นเองชีก็เป็นคำที่ประสมด้วยสระ อี คราวนี้โจทย์ข้อต่อไปบอกว่าถ้าคำที่ประสมด้วยสระอือ จะให้ระบายสีชมพู สระอือให้ระบายสีชมพู ลองมาดูซิมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกสุดอยู่ระหว่างคำว่าสีกับคำว่าลาที่เราระบายสีไปแล้วคือคำว่า อะไรคะสระอือคำว่ามือนั่นเอง ครูระบายสีชมพูให้ คำว่ามืออีกคำหนึ่งขยับไปทางขวามือสุดเลยคือคำว่า คือนั่นเองค่ะคือก็เป็นสระอือ ข้อต่อมาบอกว่าคำที่ประสมด้วยสระอูให้ระบายสีเขียว สระอูให้ระบายสีเขียวคำแรกเลยอยู่ใกล้ๆกับคำว่าขาคือคำว่า ปูนั่นเอง ปูเป็นสัตว์ที่แบบว่า มีกล้ามเนาะโอเคปูอาศัยอยู่ในทะเลนะคะ คำต่อมามีอีกไหมสระอูโอ้มีอีกใกล้ๆกับคำว่านาคือคำว่าอะไรคะเป็นอวัยวะหนึ่งที่ทำหน้าที่ฟังก็คือ หูนั่นเองค่ะหูก็เป็นสระอูและขยับลงมาข้างใต้หูก็มีอีกคำหนึ่งคือคำว่า ดูนั่นเองดออูดูประสมด้วยสระอู คราวนี้เขาบอกว่าคำที่ประสมด้วยสระเอให้ระบายสีส้ม สระเอมีคำว่าอะไรบ้างคำแรกสุดเลย อยู่ด้านล่างสุดคือคำว่า เหนั่นเองค่ะคำแรกสุดคือคำแรกที่ผสมด้วยสระเอที่เราเจอคือคำว่า เหนั่นเอง อีกคำนึงขึ้นไปหน่อยนึงอยู่ทางด้านขวามือคือคำว่า เท ดังนั้นอีกสองคำที่เหลือที่ผสมด้วยสระโอก็ระบายเป็นสีเหลืองนั่นก็คือคำว่าโตและคำว่าโบนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ย ง่ายกว่าเดิมอีกค่ะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยครูมีรูปภาพมาให้ ครูมีรูปภาพมาให้ ให้นักเรียนวงกลมคำที่มีความหมายตรงกับภาพและอ่านออกเสียงนั้น ข้อ 1 เป็นอุปกรณ์ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์เป็นสิ่งของชนิดหนึ่งแล้วกันเป็นสิ่งของชนิดหนึ่งที่ เราเอาไว้ใช้รักษาเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเอาไว้ใช้รักษาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นก็คืออะไรคะเป็นเม็ดๆแบบนี้หรือบางทีก็จะเป็นขวดน้ำก็ได้นั่นก็คือ ยานั่นเองถูกปะยาแน่นอนไม่ใช่ตาแน่ๆนะคะไม่ใช่ตาไม่ใช่อาด้วยแล้วก็ไม่ใช่ผาแบบหน้าผาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่าเป็นยานั่นเอง ลองมาดูข้อที่2คือตรงนี้ ไอเจ้าอุปกรณ์ประเภทนี้เนี่ยอุปกรณ์ประเภทนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้เวลาทำไมคะเวลาห่อของขวัญใช่ไหมเราจะชอบติดไอ้เจ้าสิ่งนี้หรือว่าเวลานักเรียนหญิงบางคนที่ถักเปีย คุณครูที่โรงเรียนก็จะบอกว่าให้นักเรียนหญิงเนี่ยผูกเจ้าสิ่งนี้มาโรงเรียนด้วยนั่นก็คืออะไรคะอะไรคะโบถูกไหมโบ ฟังดีๆนะโบดังนั้นตอบข้อไหน อันนี้หรืออันนี้ อันนี้หรืออันนี้ คำตอบคือ โบคือบอใบไม้นะคะโบคือบอใบไม้เพราะถ้าสังเกตดีๆเนี่ย คำนี้เป็นตัวปอปลานะคะคำนี้เป็นตัวปอปลานะคะจะอ่านว่าโปไม่ใช่โบ ข้อ3นักเรียนเห็นภาพชัดไหมคะมันเป็นอุปกรณ์ประเภทหนึ่งทางศิลปะ เอาไว้ใช้ในทางศิลปะ คุณครูเวลาสั่งวาดรูป เวลาเรียนวิชาศิลปะคุณครูชอบสั่งให้นักเรียนวาดรูปแล้วระบายอะไรคะ ระบาย อะไรระบายสีนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า เป็น สีนะคะเป็นสีภาพอาจจะไม่ชัดเนาะแต่เราสังเกตได้จาก กระป๋องที่แบบมันจะอยู่ใส่อยู่ในกระป๋องใช่ไหมคะแล้วก็จะมีสีต่างๆแล้วก็จะมีพู่กันอันใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นพู่กันแบบสำหรับทาสีนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คือสีไม่ใช่ G ไม่ใช่ D ไม่ใช่ L แต่เป็นสีนั่นเอง ข้อ 4ข้อ 4 อันนี้เนี่ยคืออวัยวะหนึ่งในร่างกายเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยเพราะเวลาเราจะหยิบจะจับอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องใช้อวัยวะ นี้ในการหยิบจับสิ่งของ นั่นก็คืออะไรคะนั่นก็คืออะไรถือลือคือหรือมือคำตอบคือมือนั่นเอง อวัยวะนี้เราเรียกว่ามือนะคะ และอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อนี้เนี่ยครูได้เคยให้พวกเราดูรูปภาพแล้วนะคะเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งอยู่ในทะเลมีก้ามนะคะแล้วก็เนื้ออร่อยมากเลยนั่นก็คือ หูหรือปู หูหรือปูคำตอบคือปูนั่นเองค่ะ คราวนี้เนี่ยมีครูมีรูปมาให้พวกเราอยู่4รูปนะคะมีรูปมาให้พวกเรา4รูป ไม่ยากเลยเพราะว่ารูปต่อไปนี้เนี่ยลองดูแล้วบอกครูซิว่าแต่ละรูปคืออะไร รูปที่1 เอาไว้ใช้ดู เวลาดูข่าวดูโทรทัศน์ เป็นชื่อย่อของคำว่าโทรทัศน์นะคะเป็นชื่อย่อของคำว่าโทรทัศน์ดูโทรทัศน์ดูละครดูการ์ตูนดูสิ่งต่างๆเราใช้อะไรคะใช้กาดูหรือเปล่าคำตอบคือ ทีวีค่ะ ทีวีออกเสียงพร้อมกันทีวี ภาชนะอันที่สองเนี่ยเราเอาไว้ใส่ของเหลว ของเหลวก็คือเช่นน้ำหรือว่าน้ำชาอย่างเงี้ย เราเอาอะไรไว้ใส่คะลักษณะนี้เหมือนกับอะไรเอ่ยเหมือนกับอะไรงูเปล่าเป็นงูหรือเปล่าแบบนี้ไม่ใช่คำตอบคือกาน้ำนั่นเองค่ะคือกาเราตัดทิ้ง รูปที่3ค่ะเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เราก็เอาไว้ใส่สิ่งของเหมือนกันแต่ว่าจะต่างจากกาน้ำตรงที่เราใส่ได้ทั้งของทั่วไปนะคะแล้วก็ของเหลวก็ใส่ได้คือน้ำก็ใส่ได้หรือว่าจะไว้ใส่ดินสอยางลบไม้บรรทัดก็ใส่ได้คำตอบคือมันคืออะไรคะมันคือโถนั่นเองค่ะเพราะมันคงไม่ใช่งูแน่นอนดังนั้นข้อสุดท้ายก็คือ เจ้างูเลื้อยคลานนั่นเองค่ะ และแบบฝึกหัดสุดท้ายค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายแบบฝึกหัดนี้เนี่ยมี10ข้อ แต่ครูจะทำให้พวกเราเพียงแค่5ข้อเท่านั้นส่วน5ข้อที่เหลือ ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของนักเรียนทุกคนที่จะต้องกลับไปทำเป็นการบ้านเพื่อทบทวนความรู้เรื่องการประสมสระทั้งหมดนั่นเองค่ะ ลองมาดูไปพร้อมๆกัน ข้อที่1คำใดประสมด้วยสระอาทุกคำ ขีดเส้นใต้คำว่าทุกคำ เมื่อผสมทุกคำเนี่ยคำตอบจึงมีเพียงแค่ข้อเดียวคือข้อคอควายเพราะข้อขอไข่คำว่าลี เป็นคำที่ผสมด้วยสระอีนั่นเอง มาลา เป็นคำที่ผสมด้วยสระอาค่ะ มาลาเนี่ยในภาษาไทยแปลว่าดอกไม้นะคะแปลว่าดอกไม้ หรือว่ามาลัยก็ได้พวงมาลัยแบบเนี้ย ข้อ2คำนี้อ่านว่าอะไรครูเคยบอกแล้วว่าในการอ่านประสมคำเราจะอ่านจากพยัญชนะไปสระดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่ารอ ขออภัยค่ะ รออีรีนั่นเองรออีรีนั่นเองตอบข้อกอไก่ ข้อที่3ค่ะเอ๊ะคำนี้เขียนว่าอะไรเนาะเราดูไปทีละคำ ทออาอ่านว่าทา ทออาทาอีกคำหนึ่งเราตัดแบ่ง สอคือสอเสือผสมกับสระอีคือสีสออีสีตอบทาสี ข้อ 14 คำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ เหมือนกับข้อ 2 เลยคำตอบคือคออูคูนั่นเองคออูคู และข้อ 5 ค่ะ เหมือนกับข้อ 3 เราดูไปทีละคำ ตออาอ่านว่าตา ปออูอ่านว่าปู เพราะฉะนั้นคำนี้จึงตอบว่าตาปูนั่นเอง ข้อ 6 ถึงข้อ 10 ครูขอฝากให้พวกเรากลับไปทำเป็นการบ้าน เพื่อทบทวนเนื้อหาเรื่องการประสมคำในสระต่างๆของภาษาไทยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็จบเรื่องของการประสมคำ ในสระต่างๆของภาษาไทยไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระโอ นะคะ ครูเชื่อว่าแบบฝึกหัดที่ครูนำมาให้นักเรียนทุกคนได้ทำกันในวันนี้เนี่ย จะทบทวนความรู้เรื่องการประสมคำของสระเหล่านี้ได้อย่างครบถ้วนแน่นอนค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ครูก็คงจะต้องขอให้พวกเราทุกคนกลับไปทวนเนื้อหาที่ได้เรียนมาในวันนี้ รวมถึงเนื้อหาที่ได้เคยเรียนมาตั้งแต่เปิดเทอมเลยด้วยนะคะ นักเรียนทุกคนสามารถกลับไปทวนเนื้อหาได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะสำหรับวันนี้ครูขอตัวไปเตรียมการสอนในคาบต่อไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education